ความเชื่อเรื่องนาคในสังคมเขมร เป็นความเชื่อดั้งเดิม คนเขมรเชื่อว่า บรรพบุรุษของตนนั้น สืบเชื้อสายมาจากพญานาค ดังปรากฏหลักฐานคือตำนานเรื่องพระทองนางนาคที่เล่าว่า พระทอง ผู้สืบเชื้อสายจากกษัตริย์มอญพร้อมด้วยข้าราชบริพารกว่าหนึ่งร้อยคน ล่องเรือหนีราชภัย มาจนถึงเกาะแห่งหนึ่ง และได้พบกับนางนาคนามว่า โสมา ทั้งสองพระองค์ได้ผูกสมัครรักใคร่กัน ซึ่งกษัตริย์ผู้ชงคนาค ผู้เป็นพระบิดาของนางนาค ก็ทรงเห็นดีเห็นงามด้วย นอกจากจะยกพระธิดาของตนให้แต่งงานกับพระทองแล้วยังรับสั่งให้เหล่านาคเสนาช่วยกันสูบน้ำทะเลออกจนเหือดแห้ง กลายเป็นผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งต่อมาก็คือ ดินแดนเขมรในปัจจุบัน ส่วนลูกหลานของพระทองกับนางนาคนั้น ก็สืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์กลายมาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรดังที่เห็นในทุกวันนี้ เมื่อเขมรยอมรับนับถือศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธในช่วงเวลาต่อมา ความเชื่อเรื่องการนับถืองูใหญ่ ในฐานะบรรพบุรุษ ก็ได้เข้ามาผสมผสานกับความเชื่อเรื่องนาคในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธได้อย่างลงตัว คนเขมรนับถือศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธนิกายมหายานในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกัน คือประมาณพุทธศตวรรษที่เจ็ดเรื่อยมา ในศาสนาพราหมณ์นาคปรากฏอยู่ในคัมภีร์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพญาอนันตนาคราช ผู้มีเศียรถึงพันเศียร คอยทำหน้าที่เป็นพระแท่นที่ประทับของพระวิษณุมหาเทพ ในคราวที่ทรงประทับอยู่ณเกษียรสมุทร หรือพญานาควาสุกรีที่ใช้ลำตัวต่างเชือกพันภูเขามันทระไว้ในคราวกวนเกษียรสมุทรดังปรากฏเรื่องราวอยู่ในภูรมาวตาร ศาสนาพราหมณ์ถือว่า นาคเป็นสัญลักษณ์ของฟ้าฝน เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกสวรรค์กับโลกมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน จึงเห็นได้ว่า บริเวณทางเข้าศาสนสถานเขมรนั้น นิยมทำรูปนาคไว้เสมอ นาคในทางพระพุทธศาสนา ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่านาคในศาสนาพราหมณ์เลย เชื่อกันว่า นาคเป็นผู้คอยปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาในพระพุทธประวัติ มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพญานาคอยู่หลายตอนด้วยกัน เช่นในคราวที่พญานาคมุจริน ได้ขึ้นมาแผ่พังพาน คุ้มฝนให้พระพุทธเจ้าตลอดระยะเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนในขณะที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ใต้ต้นจิกในสัปดาห์ที่หกภายหลังจากการตรัสรู้ นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังทรงเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาคด้วยเช่นในพระชาติที่เป็นพญานาคภูริทัตพระโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญศีลบารมีอย่างยิ่งยวด ความเชื่อเรื่องโคในสังคมเขมร ความเชื่อเรื่องโคในสังคมเขมร ต่างจากความเชื่อเรื่องนาค กล่าวคือ คนเขมรไม่ได้นับถือโคในฐานะบรรพบุรุษ ความเชื่อเรื่องโคในสังคมเขมรได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ลัทธิไศวนิกาย ส่วนในลัทธิไวษณพนิกาย ซึ่งเป็นนิกายที่นับถือพระวิษณุ หรือพระนารายณ์เป็นใหญ่นั้น ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการบูชาโคแต่ประการใด ขณะที่ศาสนาพุทธนิกายมหายาน และนิกายเถรวาทนั้น แทบจะไม่ได้ความสำคัญกับโคเลย ศาสนสถานที่สร้างขึ้นเนื่องด้วยคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไศวนิกาย จะประดิษฐานศิวลึงค์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะจอมเทพ และประติมากรรมรูปโคนันทิ ที่หันหน้าเข้าหาศาสนสถานนั้นๆ ในประเทศอินเดียเชื่อกันว่า นอกจากโคนันทิจะเป็นพาหนะของพระศิวะแล้ว โคนันทิยังเป็นอวตารปางหนึ่งของพระศิวะอีกด้วย โคนันทิถือเป็นอวตารพระศิวะในรูปของสัตว์ จารึกที่ปราสาทเทวดาทรงโค ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ได้ปรากฏภาพศิวะทรงโคนันทิ เบื้องล่างปรากฏคำจารึกมีใจความว่า ขอสรรเสริญแด่พระอิศวร ผู้ทรงทัดพระจันทร์เป็นปิ่น พระองค์ทรงมีเขาอยู่เหนือพระเศียรคือพระจันทร์เสี้ยว และทรงทาพระองค์ด้วยขี้เถ้า พระองค์ทรงรับสั่งว่า โคของข้าพเจ้าสีขาวและมีเขา และพระองค์ก็ทรงอวตารลงมาเป็นโค ในจารึกเขมรได้กล่าวถึงการสร้างประติมากรรมรูปโคนันทิไว้หลายหลักด้วยกัน เช่น ในราวกลางพุทธศตวรรษที่ สิบสอง เจ้าชายจิตรเสนหรือศรีมเหนทรวรมัน ทรงสร้างรูปโคนันทิไว้สองรูป เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะ ที่พระองค์ทรงมีเหนืออาณาจักรฟูนัน หรือในสมัยพระเจ้าอิสานวรมันที่หนึ่ง มีการสร้างโคนันทิที่หล่อด้วยเงิน ซึ่งศาสตราจารย์เซเดได้สันนิษฐานว่า รูปเคารพดังกล่าว น่าจะตั้งอยู่ที่ปราสาทสมโบไพกุกหลังที่สอง ตรงข้ามกับรูปพระปหสิเตศวร หรือพระอิศวรทรงยิ้ม การสร้างรูปโคนันทินี้ปรากฏเรื่อยมา จนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหรือที่แปด ดังปรากฏหลักฐานคือ จารึกที่ปราสาทตาแก้ว ปราสาทหินเขมรที่สร้างอุทิศถวายให้แด่พระศิวะ นอกจากจะปรากฏศิวลึงแล้ว มักปรากฏรูปสลักโคนันทิด้วยเสมอ เช่นที่ปราสาทวัดภูประเทศลาว หรือปราสาทตาเมือนถมในประเทศไทย ประติมากรรมรูปโคนันทิในศิลปะเขมรมักจะมีตาที่สามปรากฏอยู่ตรงกลางหน้าผาก ทำให้คนเขมรยุคหลังเชื่อว่า เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์อาคม จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่คนเขมรในยุคต่อมา จะยอมรับนับถือโคได้โดยง่าย เมื่อศาสนาพราหมณ์ในเขมรเสื่อมลง พร้อมกับการล่มสลายของเมืองพระนคร ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับนาคและโคได้แปรเปลี่ยนไป กล่าวคือ ภาพสลักตอนพระกฤษณะปราบนาคกาลิยะ ถูกชาวเขมรในชั้นหลังตีความใหม่ จากเดิมที่พระกฤษณะ กำราบนาคกาลิยะ ที่มาคายพิษไว้ในทะเลสาบ เพื่อทำให้เหล่าโคบาลได้รับความเดือดร้อนนั้นได้กลายมาเป็นภาคต่อของเรื่องพระทองนางนาค เรื่องมีอยู่ว่า ภายหลังจากที่พระทองได้อภิเษกกับนางนาคแล้ว พระทองได้พานางนาคขึ้นมายังโลกมนุษย์ พญานาคผู้เป็นพ่อตาได้กำชับกับพระทองว่า เวลาที่สร้างปราสาท ห้ามสร้างรูปพญาครุฑไว้โดยเด็ดขาด เพราะครุฑกับนาคไม่ถูกกัน เมื่อพระทองสร้างปราสาทบายน พระองค์กลับมีรับสั่งให้ช่างสร้างรูปพญาครุฑไว้ ที่บริเวณบันไดทางเข้าปราสาท เพราะไม่ทรงปรารถนาที่จะให้พ่อตามาเยี่ยม พอพญานาคมาเยี่ยมธิดาและบุตรเขย เห็นรูปพญาครุฑอยู่ จึงเข้ามาในปราสาทไม่ได้ จำต้องเลื้อยเข้ามาทางบ่อน้ำโบราณ ที่อยู่ตรงกลางปราสาทแทน ครั้นพอได้พบหน้าบุตรเขย พญานาคดีใจมาก รีบเลื้อยเข้าไปกอดลัดพระทองทันที หากแต่พระทองสำคัญผิดคิดว่าผู้เป็นพ่อตามุ่งหมายมาสังหารตน จึงฉีกร่างของพญานาคออกเป็นสองซีก ทำให้พิษของพญานาคเปื้อนเปิดไปตามร่างกาย ล้างอย่างไรก็ไม่ออก เป็นเหตุให้พระทองต้องกลายเป็นโรคเรื้อน จนทำให้คนเขมรรุ่นหลังเข้าใจผิดคิดว่า รูปพระยมที่มีคราบไลเคนติดอยู่นั้น คือรูปพระทองที่กลายเป็นโรคเรื้อน ส่วนรูปสลักตอนพระกฤษณะปราบพญานาคการิยะนั้น คนเขมรบางคนก็เข้าใจผิดคิดว่า คือรูปของพระทองกำลังสังหารพญานาคผู้เป็นพ่อตา ส่วนโคนั้น จากที่เคยมีความสำคัญ ในฐานะพาหนะของพระศิวะ ได้กลายมาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในนิทานพื้นบ้านเรื่องพระโคพระแก้วแทน ซึ่งนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ ได้รับความนิยมอย่างสูงตั้งแต่สมัยละแวกเรื่อยมา สันนิษฐานว่า นิทานพื้นบ้านเรื่องพระโคพระแก้วนี้ น่าจะเกิดขึ้นในช่วงสมัยละแวก ที่สยามเข้ามารุกรานเขมรอย่างหนัก แล้วนำทรัพย์สมบัติกลับไปยังประเทศของตน หลักฐานสำคัญคือที่วัดตรอแลงแกง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในสมัยละแวกเพียงแห่งเดียว ที่ยังคงหลงเหลืออยู่มาจนถึงปัจจุบัน มีพระวิหารอยู่หลังหนึ่งชื่อ พระวิหารพระโคพระแก้ว ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวของพระโคพระแก้วตั้งแต่ต้นจนจบ ชาวเขมรเชื่อกันว่า วิหารพระโคพระแก้วภายในวัดตรอแลงแกงนี้ เป็นสถานที่ซึ่งเคยประดิษฐานพระโคและพระแก้วองค์จริง ก่อนที่จะถูกสยามนำไปไว้ที่กรุงศรีอยุธยา ดังนั้นวิหารแห่งนี้จึงมีความสำคัญมาก ปัจจุบันภายในวิหารพระโคพระแก้ว ได้ประดิษฐานพระโค ซึ่งหล่อขึ้นมาใหม่ในภายหลัง นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นพระแก้ว นางเภา รวมทั้งรูปพ่อแม่ของพระโคพระแก้วประดิษฐานอยู่ด้วย เรื่องราวของพระโคพระแก้วมีอยู่ว่า สามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งภรรยาตั้งครรภ์ สามีจึงได้พาภรรยาไปกราบพระครู ขอให้ท่านช่วยตรวจดวงชะตาให้ พระครูกล่าวว่า จะมีผู้มีบุญลงมาเกิดเป็นลูก แต่ห้ามภรรยาของชายผู้นี้ทานมะม่วงดิบอย่างเด็ดขาด สามีก็รับคำและพยายามควบคุมไม่ให้ภรรยาทานมะม่วงดิบ แต่ภรรยากลับแพ้ท้องอย่างรุนแรง อยากทานมะม่วงดิบมาก พอสามีไม่อยู่บ้าน เธอจึงออกไปปีนเก็บผลมะม่วง และได้พลัดตกลงมาจนท้องแตกตาย ปรากฏว่าได้มีลูกโคตัวหนึ่ง เดินออกมาจากท้องของนาง มันเดินไปตามพ่อให้มาช่วยน้องชาย ต่อมาภายหลัง พอชาวบ้านรู้ว่า สามีภรรยาคู่นี้มีลูกเป็นโค จึงพากันขับไล่ครอบครัวนี้ให้ออกไปจากหมู่บ้าน วันหนึ่ง พระแก้วได้ออกไปวิ่งเล่นกับเด็กเลี้ยงโค เห็นลูกชาวบ้านเอาข้าวห่อมานั่งทานกันอย่างเอร็ดอร่อย เลยให้นึกอยากทานบ้าง หากแต่ถูกเด็กเหล่านั้นปฏิเสธ พระโคจึงดลบันดาลให้เกิดอาหารหวานคาว บรรจุอยู่ในภาชนะเงินภาชนะทองพร้อมสรรพ เอามาให้พระแก้วทาน เมื่อพระแก้วทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระโคจึงกลืนภาชนะกลับเข้าไปในท้องตามเดิม เด็กเลี้ยงโคเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ จึงพากันไปฟ้องพ่อแม่ของตน ฝ่ายพวกชาวบ้าน เมื่อได้ยินลูกหลานมาเล่าเรื่องราวดังนี้ ก็บังเกิดความโลภ จึงพากันมาล้อมจับพระโคไว้ พระโคสั่งให้พระแก้วจับหางของตนไว้ให้แน่น แล้วจึงพาพระแก้วเหาะหนีไป กล่าวฝ่ายบิดา เมื่อพระโคพระแก้วหายออกไปจากบ้านนานผิดปกติ ก็ออกตามหา สุดท้ายบิดาของพระโคพระแก้วก็สิ้นใจที่ในป่า เพราะความหิวและเหนื่อยล้า ต่อมาพระแก้วได้พบกับนางเภาธิดากษัตริย์ละแวก คนทั้งสองมีใจเสน่หากัน ในที่สุดพระแก้วก็ได้อภิเษกกับพระธิดาเภา เป็นพระราชบุตรเขยของกษัตริย์ละแวกในกาลต่อมา เมื่อพระโคอาศัยอยู่ณสถานที่ใด สถานที่นั้นก็จะเต็มไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุข ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาย่ำยีประชาชน จนกิตติศัพท์ของพระโค เลื่องลือไปถึงพระเนตรพระกรรณของกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์จึงส่งราชทูตเข้ามาท้าประลองแข่งขันกับกษัตริย์ผู้ครองกรุงละแวก โดยมีเดิมพันเป็นบ้านเมือง พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาท้าพนันชนไก่ พระโคก็แปลงกายเป็นไก่มาสู้ และสามารถเอาชนะไก่ชน จากกรุงศรีอยุธยาได้อย่างง่ายดาย พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาไม่ทรงละความพยายาม จึงทรงท้าพนันชนช้าง พระโคก็แปลงกายเป็นช้างมาสู้ และสามารถเอาชนะช้างศึก จากกรุงศรีอยุธยาได้อย่างง่ายดายอีก ครั้งสุดท้าย พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจึงท้าพนันชนโค คราวนี้กรุงศรีอยุธยาใช้โคยนมาประลอง พระโคไม่สามารถสู้ฤทธิ์ของโคยนได้ จึงบอกให้พระแก้วและนางเภา จับที่หางของตนเอาไว้ให้ดี ว่าแล้วพระโคก็พาพระแก้วและนางเภาเหาะหนีขึ้นฟ้าไป นางเภาหมดแรงไม่สามารถเกาะหางพระโคไว้ได้ นางจึงปล่อยมือทำให้ร่วงตกลงมาเสียชีวิต ส่วนพระโคกับพระแก้วได้ถูกทหารไทยล้อมจับตัวไว้ได้ในที่สุด ต่อมาพระโคได้พาพระแก้วหนีออกมาจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ทั้งคู่พากันละหกละเหเล่ร่อน หนีจากการตามล่าของสยาม หากแต่ในที่สุด พระโคพระแก้วก็ถูกจับได้ และถูกคุมขังไว้ภายในปราสาทที่มีทหารอารักขาอย่างแน่นหนา ทำให้พระองค์ไม่สามารถหนีกลับมายังประเทศกัมพูชาได้อีกเลย เมื่อพระโคประทับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา จึงทำให้กรุงศรีอยุธยาเจริญขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ประเทศเขมรนั้นค่อยๆเสื่อมลงมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อนาคและโคถูกทำให้กลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในสังคมเขมรแล้ว สัญลักษณ์ดังกล่าวได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ ส่วนหนึ่งคือถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองการปกครอง ในการสร้างความชอบธรรมทางการเมือง ให้แก่กลุ่มอำนาจใดกลุ่มอำนาจหนึ่ง หรือแม้แต่โฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง เพื่อให้เกิดกระแสชาตินิยม ปลุกระดมให้คนเขมรรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อต่อสู้กับศัตรูของชาติ นาค สัญลักษณ์ของผู้มีบุญ นาคถูกนำมาใช้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญ ในประชุมนิทานพื้นบ้านเขมรได้กล่าวว่า พระร่วงเจ้าแห่งอาณาจักรสุโขทัย เป็นพระราชบุตรของนางนาคกับพระเจ้าอาทิตยวงศากษัตริย์เขมร เรื่องมีอยู่ว่า พระเจ้าอาทิตยวงศากษัตริย์เขมร ทรงมีพระมเหสีเป็นนางนาค ต่อมาพระมเหสีทรงพระครรภ์และทรงมีพระประสูติการออกมาเป็นไข่ พระเจ้าอาทิตยวงศาจึงทรงให้เพชฌฆาตนำไข่ไปทำลายเสีย ครั้งนั้นออกยาสุโขทัยเดินทางมาถวายเครื่องราชบรรณาการตามปกติ ได้พบกับไข่ใบนั้นเข้าโดยบังเอิญ จึงนำไข่ใบนั้นไปถนอมรักษาไว้ จนกระทั่งไข่นั้นฟักออกมาเป็นคน ซึ่งก็คือพระร่วงเจ้า ต่อมาพระองค์ได้ตั้งตนเป็นใหญ่ ไม่ยอมตกเป็นเมืองขึ้นของเขมรอีกต่อไป พระเสด็จกรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ในตำนานเล่าว่า มีความเกี่ยวข้องกับพญานาค จากสามัญชนได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เรื่องมีอยู่ว่า พระศรีสุคนธบทได้ทรงพระสุบินไปว่า มีพญานาคมาคาบเอาพระเศวตฉัตรแล้วเหาะหนีไป ทั้งยังได้พ่นไฟเผาพระนครจนมอดไหม้ ครั้นพอรุ่งขึ้น จึงทรงเรียกหาโหรหลวงให้มาทำนายดวงพระชะตาให้ โหรหลวงทำนายว่า จะมีผู้มีบุญขึ้นมาเป็นใหญ่แทนพระองค์ ต่อมาพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็น ขุนหลวงกรมีพญานาคสองตนแผ่พังพานประกบซ้ายขวา จึงทรงทราบทันทีว่า ผู้มีบุญที่โหรหลวงกราบทูลนั้นหมายถึงใคร พระองค์ทรงวางอุบาย หมายจะสังหารขุนหลวงกรอยู่หลายครั้ง หากแต่ทุกครั้งได้มีพญานาคเข้ามาคอยช่วยเหลือ ให้ขุนหลวงกรรอดพ้นจากความตาย ในที่สุดขุนหลวงกรก็สามารถช่วงชิงราชสมบัติได้สำเร็จ ตั้งตนเป็นกษัตริย์พระนามว่า พระเสด็จกร แม้แต่สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ก็ยังเปรียบเทียบตนเองกับพระเสด็จกรว่าเป็นสามัญชน และเกิดในปีมะโรงนักษัตริย์ หรือปีนาคเหมือนกัน ทว่าสามารถขึ้นมามีอำนาจในแผ่นดินได้ ฮุนเซนเปรียบเทียบว่าพระเสด็จกรมีพญานาคคอยให้ความช่วยเหลือ ฮุนเซนก็มีเช่นกัน เขากล่าวว่าเขาเกิดปีมะโรงน้ำหลาก นั่นคือเขาเกิดในปีที่เป็นยอดแห่งปีนักษัตริย์ คือปีพญานาค และการที่น้ำท่วมใหญ่ในปีนั้น แสดงว่านาคมีฤทธิ์มาก จึงสามารถบันดาลให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ได้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ผิดปกติที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก นาคในตำนานที่เกี่ยวข้องกับพระเสด็จกร เป็นตัวแทนของอำนาจเทวาสิทธิ์ คนที่จะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองประเทศได้ จะต้องมีบุญญาธิการมาก และนาคก็คือสัญลักษณ์ของความมีบุญญาธิการนั่นเอง โค สัญลักษณ์ความมั่งคั่งแห่งอาณาจักร ถ้านาคเป็นตัวแทนของฟ้าฝน โคก็ถือเป็นตัวแทนของแรงงานสัตว์ในภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชากรในประเทศ ซึ่งเกื้อหนุนเศรษฐกิจของชาติให้ขับเคลื่อนไปได้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า เพราะเหตุใดคนเขมรจึงให้ความสำคัญกับนาคและโค เนื่องจากสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ มีความเกี่ยวข้องกับการเพาะปลูก ซึ่งเป็นรากฐานของสังคมเขมรนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโคนั้นได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เห็นได้จากในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญของเขมรนั้น ใช้โคเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการประกอบพระราชพิธีแรกนา และเสี่ยงทายว่า ในปีนั้น ผลผลิตทางการเกษตรจะดีหรือไม่ ปีนั้นน้ำจะมากหรือน้อยอย่างไร นอกจากนี้ ในการสร้างราชธานีพนมเปญนั้น ก็ต้องประดิษฐานรูปพระโคไว้ เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวง โดยโยงเข้ากับนิทานพื้นบ้านเรื่องพระโคพระแก้ว สถานที่สำคัญของเมืองพนมเปญ คือพระราชวังจตุมุขสิริมงคล ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีส่วนที่เป็นวัดในวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังของไทยอีกด้วย วัดนี้มีชื่อว่า วัดอุโบสถรัตนาราม หรือพระวิหารพระแก้ว แต่ชาวตะวันตกมักเรียกกันว่า วิหารเงิน เนื่องจากภายในพระวิหารปูด้วยแผ่นเงินนั่นเอง ทางด้านทิศเหนือของพระวิหารแก้ว เป็นที่ตั้งของพระมณฑป ซึ่งภายในประดิษฐานพระไตรปิฎกอยู่ นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมรูปพระโคสำริดขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลาง การตั้งรูปพระโคไว้ในสถานที่ดังกล่าว สัมพันธ์กับความเชื่อที่ปรากฏในนิทานพื้นบ้าน เรื่องพระโคพระแก้วที่ว่า ในท้องของพระโคนั้น บรรจุคัมภีร์พระเวท รวมทั้งสรรพวิทยาการต่างๆไว้มากมาย ซึ่งถ้าเราแทนคัมภีร์ดังกล่าวด้วยพระไตรปิฎกแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า ประติมากรรมรูปพระโค ในพระมณฑปพระไตรปิฎกนั้น สวมเข้ากับความเชื่อในนิทานพื้นบ้าน เรื่องพระโคพระแก้วได้อย่างสนิทพอดี มณฑปที่ประดิษฐานรูปประติมากรรมพระโค อยู่ไม่ไกลจากพระอุโบสถ ที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนัก ถ้าวิเคราะห์ความหมายในเชิงสัญลักษณ์จะพบว่า พระแก้วมรกต นอกจากจะเป็นเสมือนรูปแทนองค์พระพุทธเจ้าแล้ว ยังอาจหมายถึง พระแก้ว วีรบุรุษในนิทานพื้นบ้านด้วย ส่วนโคนันทินั่นก็คือพระโค การที่พระโคพระแก้วได้กลับมาอยู่รวมกัน ภายในราชธานีแห่งใหม่นี้อีกครั้ง ย่อมสื่อความหมายในเชิงสัญลักษณ์ว่า ณ บัดนี้ ถึงเวลาแล้วที่ประเทศกัมพูชา จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับเมื่อครั้งอดีตที่ประเทศกัมพูชาเคยมีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เพราะคนกัมพูชาเชื่อกันว่า ถ้าพระโคอยู่ที่ใด ที่นั่นจะมีแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากภัยจากความอดอยากยากไร้ หรือภัยธรรมชาติต่างๆ เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจ ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ได้เป็นอย่างดี ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ ในสมัยสังคมราชนิยม ที่ประเทศไทยและประเทศกัมพูชามีกรณีพิพาทกัน เรื่องปราสาทเขาพระวิหารนั้น คณะนาฏศิลป์หลวงของกัมพูชา ได้จัดการแสดงชุด พระโคพระแก้ว เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นในหมู่ชาวเขมร เพื่อให้ผู้คนรวมพลังกัน ลุกขึ้นมาต่อสู้กับไทย เพื่อแย่งชิงปราสาทพระวิหารกลับคืนมา ความเชื่อเรื่องนาคและโคในสังคมเขมรนั้น เป็นความเชื่อที่มีมาเนิ่นนาน ความเชื่อเรื่องนาค เป็นความเชื่อดั้งเดิมที่เก่ากว่าความเชื่อเรื่องโค คนเขมรถือว่าบรรพบุรุษของตน สืบเชื้อสายมาจากนาค ส่วนความเชื่อเรื่องโคนั้นเป็นความเชื่อที่เขมรรับมาจากศาสนาพราหมณ์ คนเขมรได้สร้างชุดความคิดเรื่องนาคและโคแบบเขมรขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ภายหลังจากที่อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ได้เสื่อมลงไปมาก คติความเชื่อดังกล่าวนี้ได้ทำให้นาคและโคดำรงความศักดิ์สิทธิ์มาจนถึงปัจจุบัน เหตุผลอีกประการหนึ่งที่ทำให้ความเชื่อเรื่องนาคและโค มีความสำคัญมากในสังคมเขมรก็คือ สังคมเขมรเป็นสังคมเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเป็นเกษตรกร ดังนั้นเมื่อนาคเป็นสัญลักษณ์แทนฟ้าฝน และโคเป็นแรงงานสำคัญในภาคเกษตร คนเขมรจึงให้คุณค่ากับสัตว์ทั้งสองชนิด ในฐานะที่ทำให้ประเทศมั่นคงและมั่งคั่ง คนเขมรได้สร้างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และใช้สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตนได้สร้างขึ้นมานั้น เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมือง ดังจะเห็นได้จากการใช้นาค เพื่ออธิบายความเป็นผู้มีบุญ หรือการใช้โค เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน หรือปลุกกระแสชาตินิยม ในยามที่ประเทศชาติเกิดภาวะคับขัน ถือเป็นการใช้สัญลักษณ์สื่อสารกับผู้คน เพื่อสร้างอำนาจได้อย่างแยบยล